นี่คือเจดีย์หลวงปู่วัง ที่เก็บอัฐิของท่าน
โอ้เก็บอัฐิของหลวงปู่วัง
ค่ะ
โอ้นั่นข้างล่างน่ะบึงโขงหลงนะครับ เด้อนั่น บึงโขงหลงหาดคำสมบูรณ์ที่มองเห็นนะ
เขาลูกนั้นน่าจะเป็นน้ำตกถ้ำพระน้ำตกเจ็ดสี
ครับ
แล้วก็ภูทอก
เจดีย์ตรงนั้นเป็นเจดีย์ของ
หลวงปู่เสา
หลวงปู่เสานะครับ ผมบรรจุอัฐิของหลวงปู่เสานะครับ เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่วังนะครับ ผม เจดีย์ของหลวงปู่เสานะครับ ที่เรามองเห็นก็หลวงปู่วังนะครับ พาพุทธศาสนิกชนนะครับ
ตรงนั้นนะคือห้วยหินแหบนะคะ
ร่วมกันสร้าง
ตรงนั้นนะเราขึ้นมา เราขึ้นมาตรงจุดที่เจดีย์หลวงปู่วังเนี่ยเราจะมองเห็นห้วยหินแหบด้วย
ห้วยหินแหบ
แล้วก็บ่อน้ำตรงนั้นจะเป็น อ่างน้องไซวาน
หนองไซวานครับ
มีหลายบรรยากาศทั้งนี้แดดทั้งนั้นฝนทั้งนี้หมอก เอามุมนะคะมุมนะเอา โมแมนโทรศัพท์คนสองเครื่องเนาะ